สวัสดีวันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยโคมไฟดวงดาวนะ ที่มีลำโพงในตัวด้วยราคา ร้อยนิดๆเท่านั้นนะครับ เป็น โคมไฟที่ค่อนข้างโอเคมากเลยทีเดียวนะครับทำให้ห้องสวยแจ่มอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันฉายขึ้นไปแล้วเป็นยังไง โอ้ มีมิติ ตัวโคมไฟนี้เขาก็จะมาพร้อมบลูทูธนะครับ สามารถ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กับมือถือเพื่อเล่นเพลงได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะครับ เราก็ต่อกับ คอมพิวเตอร์ไว้แล้วนะอ่ะโอเคนี่ โอเคเขาจะมีรีโมทมาด้วย เดี๋ยวขอเปิดไฟกันเดี๋ยว มองไม่เห็นนะครับ รีโมทเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอ่ะเรากด
Of laughter, shimmer and burn. In every corner I turn.
อืม สำหรับเสียงก็ ลำโพงบลูทูธธรรมดานะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
Writing anew,
อ่ะ ดู
every fracture catching something true.
การกดรีโมทแต่ละทีแต่ละอย่างนะ
Learning to let the silence sing,
ปึ๊บ ปึ๊ บ
finding out what healing brings.
อืม
Every ache grows softer
อ่ะ รีโมทเขาก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมนู่นนี่นั่นอยู่นะ
Your shadow turns to air.
พอกดปุ๊บ อ่ะ มันจะมีปุ่มทำให้
Step, I feel my colors coming back.
หมุน ทำให้เคลื่อนไหว เปลี่ยนสี
I remember light returning slow.
อืม มีหลายสีให้เลือก นี่เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
Color spills across the snow.
ปึ๊บ
Hope is rising soft but strong,
ปึ๊บ เพิ่ม เพิ่มแสงลดแสง อะไรได้
carrying me where I belong.
อืม
When you're return,
อืม อืม ไล่กดตามรีโมทได้เลย มันก็จะมี ปุ่มนู้นปุ่มนี้อยู่ นี่ ใครไม่ชอบไอ้จุดจุดเลเซอร์นี่ก็ปิดได้ ปิดได้เปิดได้ อืม มันไม่เหมือนดวงดาว มันเหมือนจุด มันเรียงกันไป มันเรียงกันไปหน่อยนะ มันเรียงเป็นระเบียบไปหน่อย ดวงดาวมันไม่เป็นระเบียบขนาดนี้
gonna find
อืม ใคร
the horizon's color, find what remains. I remember light returning slow, color spills across the snow.
นี่ มีโหมดแบบไปตามเสียงเพลง
Returns, life
อันนี้จะเวียนหัวไปหน่อย
gone, I'm whole,
ใคร
move on when the aurora returns.
อันนี้ดู
Rhythm in the silence, keep it moving, heartbeat slow.
เอาแก
Pulse Inside our bodies, drifting closer, let it flow.
อืม
Traces in the air, soft and slow. Every second letting go. Motion you can't see, hidden light. Every signal feels so right. Caught inside the shimmer, moving in waves.
อืม
Quiet in the static,
สวยงามหลากสีนะ ทำให้ห้องเรามีมิติมีความงดงามดีนะครับ ตัวลำโพงก็โอเคเสียงดีแต่ว่าอย่าไปหวังเบสอะไรมาก ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ตกแต่งห้องได้ดีเหมือนกันนะครับ ราคาไม่แพงร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะ โอเค ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะสำหรับวันนี้แค่นี้ไปละเร่งเสียงให้ฟังออกฝากด้วยนะ ใครอยากได้เพลง อี ดี เอ็ม ฟรีๆนะ เอาไปเปิดในร้านอาหารร้านอะไรได้นะ ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ Name This อี ดี เอ็ม นะ ของเราเอง เข้าไปเปิดฟังกันได้ฟรีๆเลย แล้วใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แค่นี้ไปแหละ